ประเด็นใหญ่ที่สถานองค์กรอิสระและสถานไปทั้งประเทศตอนนี้
โอ้นี่ใหญ่มากนะ
อยู่ที่ปปชครับ
คือองค์กรอิสระเราเนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยว่าไม่อิสระเนี่ยหลายองค์กรนะ
อืม
แต่องค์กรที่ถูกตั้งคำถามมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน
ครับ
และหนักที่สุดตั้งแต่มีปปชมาต้องครั้งนี้แหละ
ครั้งนี้แหละครับ
กับเรื่องของทอง
ทอง
สองสี่หก
ทองสองสี่สองร้อยสี่สิบหกบาท
สอง หก บาทคิดเป็น
ทับ
เท่าไหร่
กรรมการปปชและองค์กรปปชสะพังภาพเลยครับ
เพราะคำถามคือแล้วกรรมการคนอื่นมีด้วยไหมกับเขาไหม
ถูก
ใช่ไหม
นี่ล่าสุดสดๆร้อนๆครับ
ครับ
พนักงานข้าราชการ
อ๋อเหรอ
นะของปปชครับ ออกหนังสือแถลงการแสดงจุดยืนเรียกร้องให้กรรมการปปช ที่ต้องมลทินและถูกกล่าวหาว่าไปรับสินบนทองคำ ลาออกโดยไม่ต้องรอกระบวนการไต่สวนครับ
อ๋อถ้าถ้าเล่นประเด็นนี้ต้องเอาให้ครบทุกคนนะ
อ่า
เพราะบางคนสองปียังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่เลยนะ
<laughs> อันนั้นก็มีปัญหาเหมือนกัน
ก็เหมือนหมายเหมือนถ้าไอ้พนักงานเจ้าหน้าที่ปปชต้องทำให้เหมือนกัน
ต้องทำเหมือนกันครับ
ไม่ใช่เฉพาะกรณีเคสล่าสุดอันนี้
เอางี้ลองไปอ่านดูนะครับอ่านดูคำแถลงการนี่พี่วีในคำแถลงการเนี่ย
ว่าไงบ้างครับ
บอกว่านะครับ ตำแหน่งกรรมการปปชมิใช่ตำแหน่งทางการเมือง
อืม
และไม่อาจยึดมาตรฐานเรื่อยรูปแบบนักการเมือง ที่มักจะยื้อ ด้วยคำพูดที่ว่ายังไม่ถูกตัดสิน
อ๋อ ใช่นักการเมืองจะใช้คำนี้บอกว่ายังไม่ถึงอะไรยังไม่ถึงที่สุด
อ่าอ่าอ่า ใช่
ใช่ไหม
ยังเอามาบังคับใช้ไม่ได้กับ
ไม่ได้
กรรมการปปช
อ่านี่น่าสนใจ
นะครับ เพราะผู้ดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการปปชอันนี้จุดยืนดีมากเลย
เพราะเหมือน regulator คนพิพากษาคนอื่นวินิจฉัยคนอื่น
อ่า ต้องยืนอยู่บนมาตรฐานจริยธรรมที่สูงกว่า
กฎหมาย
อ่าคุณดูนะ นะต้องปราศจากข้อคลางแคลงใจ
อันนี้ไง
และต้องรับผิดชอบต่อองค์กรต่อประโยชน์ส่วน รวมมากกว่าส่วนตน
คือดูภาษาแล้วเขาไม่ได้พูดถึงข้อกฎหมายเลย
ใช่
คือไม่ต้องรอการพิสูจน์ไม่ต้องรอการพิสูจน์กฎหมายเลย
สำ สำนึก
สำนึกไปเลย
สำนึกครับตอนนี้ในแถลงการที่ออกมานั้นบอกชัดเจนครับ
โอ้โหนี่ อืม
องค์กรปปช ถูกทำลายย่อยยับจากความเชื่อถือของสังคม ทั้งจากกรณีของนาฬิกาเพื่อน
มีถามมาเลยเนี่ยเผื่อ ผู้ชมลืมลืมไปว่า
อ่า
ข้อสงสัยเกี่ยวกับปปชเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
อ่านี่
เรื่องใหญ่สุดก็คือนาฬิกาเพื่อนอ่ะ
นาฬิกาเพื่อน
ไอ้นั้นหนึ่งใช่ไหม
อืม
สองที่มาของปปชด้วยพี่โอจำได้
ใช่ ใช่
ที่มาของปปชบางคนเราต้องวิ่งไปเจอท่านนู้นเจอลุงนั้น
อืม
ไอ้นั้นก็หนักนะอันที่สองเกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆว่าเป็นการแกล้งกันไหม
ใช่ เฉพาะกรณีที่ประธานปปชไปล็อบบี้เพื่อขอตำแหน่งนะ
เออ เออ
พี่วีกลายเป็นพนักงานบอกว่านี่คือความเสื่อมเหมือนกันเพราะทำให้คณะกรรมการปปชและองค์กรกลายเป็นองค์กรแห่งการล็อบบี้
เออ โอ้โหจบเลยคือถ้าถ้าปปชถูกสงสัยนะผมไม่ได้บอกว่า
อ่า
เกิดความผิดเชิงประจักษ์นะแค่สงสัยเนี่ยก็หนาวเลยนะ
ใช่ อืม
เคสนี้มากกว่าสงสัยอีก
โอ้พนักงานยืนยันโดยเจตนารมณ์ครับว่าพวกเราที่แสดงตนที่ออกแถลงการเป็นจดหมายเปิดผนึกเนี่ย
ครับ ว่า
เพราะพวกเรายืนหยัดต่อความซื่อสัตย์สุจริต โดยตลอด
เออ
และไม่ต้องการให้องค์กรพังภาพจากมลทินของกรรมการบางคน
คือถ้าองค์กรอิสระที่เป็น regulator หรือว่าอะไรแต่เนี่ยถูกข้อสงสัยเรื่องความโปร่งใสเนี่ยเพราะอย่าหวังอย่าชี้หน้าบอกคนอื่นฮะ
อืม ครับ อ่า
อย่าชี้หน้านักการเมืองข้าราชการหรืออะไรแต่นะอย่าไปวินิจฉัยคนอื่นนะฮะ
โอ้ ผมว่าเรื่องนี้
โอ้โหนี่
รุนแรงมากและเป็นปรากฏการณ์แรกๆที่พนักงานในองค์กรอิสระ
ใช่ที่ ครับ
ลุกขึ้นยืนทวงศักดิ์ศรีของการทำหน้าที่
เออตั้งแต่ผมตั้งแต่มีปปชที่เราทำข่าวมาไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้นะ
ไม่ค่อยเห็นครับไม่ค่อยเห็นเลยไม่เคยเห็นเลยนะ
เพราะฉะนั้นเพราะปราสาทใหญ่ของปปชหรือว่าปราสาทใหญ่ขององค์กรอิสระ
อ่า
ที่ชื่อว่าปปชเนี่ยเป็นปราสาททราย
อืม
สถานการณ์ตอนนี้เป็นปราสาททรายนะคือไม่รู้รอจะล่มสลายเมื่อไหร่
ใช่
ไม่มีความมั่นคงขององค์กรเลยถ้าไม่เร่งดำเนินการและถ้าดำเนินการแล้วต้องดำเนินการให้สังคมเนี่ยเชื่อได้ว่าไม่อุ้มกันเอง
อืม
ตอนนี้ที่กลัวคือสอบสวนกันเองส่งไปตำรวจก็ไม่ได้นะ
ใช่ อ่าตำรวจ
ส่งไปตำรวจไม่ตำรวจไม่รับนะ
ตำรวจเนี่ยเมื่อมีการแจ้งข้อกล่าวหาว่ากรณีและก็ตั้งแผนทำแผนประทุษกรรมนะ
ครับ อ่า
ว่ามีการให้สินบนทองคำ
ครับ
โดยทีมของบิ๊กโจ๊กอันนี้ข้อกล่าวหา
ข้อกล่าวหา
ให้กับกรรมการปปชซึ่งก็คือคุณเอกวิทย์วัชวันคุเนี่ย
เออเออ
นะ ตำรวจส่งสำนวนที่เกี่ยวพันกับกรณีของกรรมการปปชให้ปปช แต่ปปชสอบเองไม่ได้นะครับ
ครับ
ในกฎหมายของปปช หมวดว่าด้วยเรื่องของการดำเนินการต่อคณะกรรมการปปชกำหนดไว้ชัดเจนเลย
นี่เลยครับ อยู่ อยู่ในหมวดที่สี่
อืม
การดำเนินคดีต่อกรรมการปปชเราขอให้ดำเนินการแบบนี้นะอย่างจริงจังนะ
ครับ อ่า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 
หมวดที่สี่การดำเนินคดีต่อกรรมการปปชมาตรา สี่สิบเก้า
อืม
มาตราสี่สิบเก้าจำไว้เลยอ๋อไม่ไม่บอกตัวเลขดีกว่าเดี๋ยวหาว่าพรรคการเมือง
<laughs> มาตรา
มาตราสี่สิบเก้าเนี่ยในกรณีที่มีการกล่าวหาตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญว่าด้วยกรรมการปปชผู้ใด
เออ อืม
มีพฤติการร่ำรวยผิดปกติ
อืม
ทุจริตต่อหน้าที่
สอง
หรือจงใจปฏิบัติหน้าที่
สาม
หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือข้อกฎหมาย
สี่
หรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ห้า
และ ประธานรัฐสภาเห็นว่ามีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการกระทำตามถูกกล่าวหา
อ่า
และเสนอเรื่องมายัง
ไปที่ใคร
ประธานศาลฎีกา
นี่ ขั้นตอนขั้นตอนบอกชัดนะ
ประธาน ประธานศาลฎีกา
ตำรวจอัยการดำเนินการไม่ได้
ไม่มีชื่อเลยไม่มีเลยบอกว่าส่งตำรวจไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลย เพราะเขาให้อำนาจปปช
เออ
แสดงว่าคณะกรรมการปปชจะต้องส่งเรื่องดังกล่าวนี้
ไปที่ใคร
ไปให้ประธานรัฐสภา
ประธานรัฐสภาส่งไปใคร
ส่งไปที่ประธานศาลฎีกา
อ่ะแล้วให้ประธานศาลฎีกาให้ประธานศาลฎีกานะ
อืม อืมอืม
พิจารณาแต่งตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระ
เออ
คณะผู้ไต่สวนอิสระ
อืม
ส่งมาที่สภาสภาส่งมาที่ประธานศาลฎีกาประธานศาลฎีกา ตั้งตั้งคณะผู้ไต่สวนอิสระ
อ่า
ตามมาตราห้าสิบมาตราห้าสิบว่าอะไร
มาตราห้าสิบขออนุญาตเราต้องอ่านครับเพราะมันเป็นข้อกฎหมายให้คณะผู้ไต่สวนอิสระ
ครับ อืม
ที่ประธานศาลฎีกาแต่งตั้ง
เมื่อกี้
ประกอบด้วยบุคคลจำนวนไม่น้อยกว่าเจ็ดคน
ใครบ้าง อ่า
ที่คัดเลือกจาก บุคคล ผู้มีความเป็นกลางทางการเมือง
อ๋อ
และมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
โอ้โหนี่ชัดมากนะ
ชัดไหม
ไม่น้อยกว่าเจ็ด
เออโดยแต่งตั้งจากข้าราชการอัยการ
อัยการหนึ่ง
ที่ดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าอธิบดีอัยการ
อ่า
หรืออัยการอาวุโส ที่เคยดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าอธิบดีอัยการมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปี
อืม
อย่างน้อยหนึ่งคน
ครับ
ส่วนจำนวนที่เหลือให้คัดเลือกจากบุคคลที่มีคุณสมบัติตามมาตราห้าสิบเอ็ด
ครับ
และไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตราห้าสิบสอง
อันนี้ทั่วไป
ตามความเหมาะสมแห่งคดี
โอ้
แล้วไอ้บุคคลที่เหมาะสมตามมาตราห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองนั่นคืออะไร มาตราห้าสิบเอ็ดผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการผู้ไต่สวนอิสระ ต้องมีสัญชาติไทย
อืม
และต้องมีคุณสมบัติ นะอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นก็คือมีความซื่อสัตย์
โอ้โห
นี่เขียนไว้งั้นนะ
นี่คุมไว้ นี่ครอบคลุมไว้หลายด้านเลยนะ
อ่า
นะเพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของคณะผู้ไต่สวนอิสระ
แล้วเวลาคณะกรรมการผู้ไต่สวนอิสระสอบไปเนี่ยมาตราห้าสิบสาม
อ่าฮะ ห้าสามอีก
เขียนไว้อีก ในการดำเนินการ ในคณะกรรมการผู้ไต่สวนอิสระให้ไต่ผู้ไต่สวนเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับกรรมการปปช
โอ้เรียกข้อมูลสืบทรัพย์
สืบทรัพย์เรียกข้อมูลเรียกพยานหมดเลย
ได้หมด ทำได้หมด
นะครับต่อมา ให้คณะกรรมการผู้ไต่สวนอิสระเนี่ยมีอำนาจสั่งการให้
สั่งการให้ด้วย
กรรมการปปชที่ถูกกล่าวหา สำแดงทรัพย์สินหนี้สินของตัวเองคู่สมรสบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเพื่อประกอบการไต่สวน
อืม
โดยทรัพย์สินจะนำมาเทียบเคียงและเก็บรักษาเทียบเคียงกับที่เคยสำแดงไว้
อ่า
เมื่อไต่สวนเสร็จ ถ้าไม่มีมูลสั่งยุติเรื่องเลย
ครับ
ให้ถือเป็นที่สุด
อ่า
เพราะกรรมการมาจากผู้ซื่อสัตย์
คณะกรรมการไต่สวนเป็นที่สุด
สุจริตเป็นที่กระจับประจักษ์ ถ้าเห็นว่า ผู้ถูกกล่าวหาฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ร้ายแรงจริง
ให้เสนอเรื่องต่อประธานศาลฎีกาวินิจฉัย
วินิจฉัยเลย
ปังเลยนี่
อ๋อ
หลังจากนั้นนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในการเอาผิดมันไปอยู่ที่ประธานศาลฎีกาและคณะผู้ไต่สวนครับ
หัวใจอยู่นี้เพราะฉะนั้นถ้าฟังดูจากข้อกฎหมายมาตราตั้งแต่
อยู่ตรงนี้
สี่สิบเก้า
อ่า
ตั้งคณะกรรมการผู้ไต่สวนแล้วเนี่ยจนถึงมาตรา ห้าสิบสามเนี่ย
อ่า
ไม่มีชื่อคำว่าตำรวจไม่ไม่มีชื่อคำว่าปปช
ไม่มีครับ
สอบสวนกันเองเลย
ครับ
ไม่มีเลยเพราะฉะนั้น ปราสาทใหญ่ของปปชที่เป็นที่คาดหวังตามรัฐธรรมนูญที่ต้องการองค์กรอิสระเพื่อกำกับดูแลให้ประเทศเรานี่มีความโปร่งใสเนี่ย
อืม
องค์กรอย่างปปช ต้องทำตัวเองให้น่าเชื่อถือเป็นอันดับแรกก่อน
ถูกครับ
อย่าให้องค์กรปปชเป็นปราสาททราย ที่รอวันล่มสลายเพราะถ้าปปชล่มสลายไม่ใช่ล่มสลายเฉพาะปปชนะแต่นี่นี่คือนิติรัฐ
อืม
นิติธรรมของประเทศจะถูกข้อสงสัยแล้วการอยู่ร่วมกันกติกาสำคัญสำคัญของประเทศก็จะถูกบั่นทอน อย่างใหญ่หลวง